สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Thip Thip Channel สำหรับวันนี้ต้องบอกเลยว่าสายบุญที่อยากจะมาเดินสายไหว้พระห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่จังหวัดนครพนมกันค่ะ เพราะที่นี่มีวัดงาม อารามสวย โดยเฉพาะพระธาตุประจำวันเกิดต่างๆ และหนึ่งในนั้นนั่นก็คือ วัดพระธาตุมหาชัย พระธาตุประจำวันเกิดวันพุธกลางวันนั่นเองค่ะ วัดแห่งนี้ยังเคยเป็นที่จำพรรษาของพระสุนทรธรรมกร หรือหลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโย พระเกจิอาจารย์สายวิปัสสนาที่สำคัญรูปหนึ่งของไทย ซึ่งปัจจุบันได้มรณภาพไปแล้ว และภายในบริเวณวัดก็จะมีพิพิธภัณฑ์พระสุนทรธรรมกร หรือหลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโย ถูกสร้างถวายโดยศิษยานุศิษย์ซึ่งมีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ และรวมถึงลวดลายแกะสลักไม้ที่งดงามบนผนังรอบด้าน วัดธาตุมหาชัย แต่เดิมในการตั้งวัดครั้งแรกมีชื่อว่าวัดโคสการาม ต่อมาเมื่อในปีพุทธศักราช 2525 ได้เปลี่ยนเป็นวัดมหาชัย และเมื่อปีพุทธศักราช 2531 ได้เปลี่ยนใหม่อีกครั้งเป็นวัดธาตุมหาชัย เพราะถือเอาพระธาตุเป็นสัญลักษณ์สำคัญมาโดยชื่อนั้นจนถึงปัจจุบัน วัดพระธาตุมหาชัย ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ เป็นพระธาตุประจำวันผู้ที่เกิดวันพุธ เชื่อกันว่าผู้ที่มานมัสการจะได้รับอานิสงส์ประสบชัยชนะในชีวิต มีพระประธานในพระอุโบสถคือ พระพุทธชัยสิทธิ์ และมีหอพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ซึ่งแกะสลักจากไม้สะเดาหวานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วัดพระธาตุมหาชัย หนึ่งในวัดดังของจังหวัดนครพนม ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2495 และมีองค์พระธาตุมหาชัยประดิษฐานอยู่ โดยมีลักษณะแตกต่างจากพระธาตุอื่นๆ คือมีรูปทรงแปดเหลี่ยม ดูแล้วคล้ายกับระฆังทองนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังมีการสร้างพระธาตุองค์ใหม่ขึ้นมา ครอบพระธาตุองค์เดิมเอาไว้ด้วย และมีการยกสูงขึ้นจากพื้น ทำให้องค์พระธาตุสูงถึง 40 เมตรด้วยกัน เลยสามารถมองเห็นลวดลายรูปเทวดาอยู่รอบๆ ได้แบบชัดเจนเลยล่ะค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่ามีหน้าที่รักษาองค์พระธาตุนี้ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ นั่นเองค่ะ และทางทิศใต้จะมีเทวดาประจำวันพุธประดิษฐานอยู่ ได้ชื่อว่าเป็นเทวดานักประสาน10ทิศ เชื่อกันว่าผู้ที่ไปนมัสการพระธาตุมหาชัย จะประสบแต่ชัยชนะในชีวิต จะเป็นนักประสาน10ทิศ โอภาปาสายดี ค้าขายคล่อง พูดจามีคนเชื่อถือ การกราบไหว้ช่วยเสริมบารมี ค้าขายร่ำรวย จะประสบชัยชนะในชีวิต ว่าแล้วแอดก็ขอไปกราบนมัสการองค์พระธาตุมหาชัย และเก็บภาพบรรยากาศความร่มรื่นภายในวัดมาฝากทุกท่านกันค่ะ หากใครได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนม ไม่ควรพลาดที่จะมากราบนมัสการพระธาตุมหาชัย ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน และยังได้กราบร่างของหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย เพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะคะ และในคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ หากท่านที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดกับข่าวสาร และคลิปอัปเดตใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ